ตอนที่ 141 จารึกแสวงบุญ บรรพชนมารเกรทมินยังไม่ทันได้ขโมยไก่ก็ต้องเสียข้าวกำหนึ่งให้เย่เหวยทั้งหมด คิดว่าตัวเองได้เปรียบแต่ต้องเสียหายเองแถมยังขาดทุนอีก
ครั้งนี้บิดาผู้นี้มองเจ้าต่ำไป แต่ครั้งหน้าเจ้าจะไม่โชคดีอย่างนี้อีก
บรรพชนมารเกรทมินหัวเราะฮือๆออกมาสองครั้งท้ายที่สุดก็เงียบไป การพูดคุยสนทนากันของเย่เหวยและบรรพชนมารเกรทมินคือการคุยกันในจิตใจดูเหมือนเวลาจะผ่านไปนานมากแต่ในความเป็นจริงผ่านไปแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ในตอนนี้เองทรายเม็ดสุดท้ายที่ก้นแก้วของนาฬิกาทรายได้หยุดกลิ้งแล้วหยุดอยู่นิ่งๆในเวลาเดียวกันจั่วซิวหมิงผู้รับหน้าที่ในการทดสอบได้เอ่ยปากขึ้น
การทดสอบสิ้นสุดแล้ว ยินดีด้วย หลู่เฟิง และน้องชายผู้นี้ผ่านการทดสอบ หลังจากที่เข้าพิธีจารึกแสวงบุญ พวกเจ้าจะกลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนอย่างแท้จริง
จั่วซิวหมิงกวาดสายตามองทั้งห้าคนในตอนที่สายตามาหยุดอยู่ที่เย่เหวยเขาผงกหัวให้เย่เหวยด้วยรอยยิ้มสายตาเต็มไปด้วยความชื่นชม
หลู่เฟิงคิดค้นวิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับวิญญาณ ได้ฉายานามปรมาจารย์อัครเซียน2ดารา น้องชายผู้นี้คิดค้นวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ ได้ฉายานามปรมาจารย์อัครเซียน3ดารา ทดสอบ1ครั้ง มีผ่าน2คนเป็นไปได้ยากมากข้าจัวซิวหมิงทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบการทดสอบในครั้งนี้ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก
ความตื่นเต้นและการสื่อรอยยิ้มที่ระหว่างคิ้วของจูซิวหมิงปิดเอาไว้ไม่มิด ทดสอบหนึ่งครั้งปรากฏปรมาจารย์อัครเซียนถึงสองคนเป็นไปได้ยากมากที่ยากยิ่งกว่าคือเย่เหวยผู้มีอายุ15ปีสามารถคิดค้นวิชาเทพเซียนขั้นสูง ระดับวิญญาณได้ผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนทั้งยังทำลายสถิติของท่านเคอไปผู้ยิ่งใหญ่สร้างประวัติศาสตร์แด่ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมลรัฐชิง การเป็นดั่งประจักษ์พยานจูซิวหมิงตื่นเต้นอย่างอดไม่ได้
ยินดีด้วยยินดีด้วย ปรมาจารย์อัครเซียนอายุ 15-16 ปี ทั้งชีวิตนี้ข้าเพิ่งจะเคยพบเจอเป็นครั้งแรก ได้เข้าร่วมการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนพร้อมกันกับน้องชาย ถึงแม้ข้าจะไม่ผ่านการทดสอบ แต่ถือได้ว่าโชคดีไป3ชาติแล้ว
ผู้เฒ่าทั้งสามที่ไม่สามารถคิดค้นวิชาเทพเซียนออกมาได้แต่ละคนต่างเดินมาข้างๆเย่เหวยพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความนับถือ เพื่อที่จะเข้าร่วมการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนพวกเขาได้พยายามมาหลายสิบปีแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ผ่านการทดสอบปรมาจารย์จากสนิคาเซียนพยายามอย่างหนักมาครึ่งชีวิตยังไม่สำเร็จแต่เย่เหวยที่อายุเพียง 15-16 ปีกลับทำสำเร็จได้ง่ายดายพวกเขาจึงรู้สึกนับถือและอิจฉาเย่เหวยจับใจ
ขอบคุณผู้อาวุโส
เย่เหวยพูดอย่างอ่อนน้อม น้ำเสียงที่ชื่นชมยินดีต่อเย่เหวยดังเข้าหูหลู่เฟิง ทำให้ใบหน้าของหลู่เฟิงค่อยๆแข็งกร้าวขึ้น ในปีนี้หลู่เฟิงเพิ่งจะอายุ 22 ปีเท่านั้น ปรมาจารย์อัครเซียนสองดารา สามารถติด10อันดับต้นๆของมลรัฐชิง แต่การคงอยู่ของเย่เหวย ทำให้หลู่เฟิงกลายเป็นผู้ที่ถูกละเลย ในเมื่อสิ่งนี้คือความถนัดที่สุดของหลู่เฟิง แต่เย่เหวยเป็นเจ้าหนุ่มที่มีอายุ 15-16 ปี กลับได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่น่าภูมิใจที่สุดเกินกว่าเขา จึงทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก เดิมที่หลู่เฟิงต้องการที่จะชวนเย่เหวยมาเป็นพวก แต่เย่เหวยได้กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนสามดารา แผนการของเขาจึงไม่อาจดำเนินต่อ อัจฉริยะเฉกเช่นเย่เหวย จะต้องได้รับความสนใจจากทั่วทั้งภาคีปรมาจารย์อัครเซียน เย่เหวยสามารถเลือกขุมอำนาจใดก็ได้ แล้วเย่เหวยจะมาพึ่งพาเขาทำไมล่ะ ทั้งหมดนี้ราวกับคมมีดที่ปักลงบนใจของหลู่เฟิง จัวซิ่วหมิงก้มลงมองจดหมายแนะนำที่อยู่ในมือ เงยหน้าขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า
ผู้ที่ผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนครั้งนี้คือ เอ พวกเจ้าทั้งสองมาจากเมืองชิงเหย่วงั้นหรือ
จัวซิ่วหมิงแปลกใจเล็กน้อย แล้วพูดต่อว่า
ผู้ที่ผ่านการทดสอบแบ่งเป็นเย่เหวยและหลู่เฟิง
ที่แท้ก็เป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้มิน่าเล่าถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างน่าตกใจถึงเพียงนี้ โจซิวหมิงผงกหัวเบาๆอย่างเข้าใจ ปรมาจารย์อี้ผู้นี้ย้ายจากเมืองหวาง เมืองแห่งจักรพรรดิไปอยู่เมืองชิงเหยว ปรมาจารย์อัครเซียน10ดารา อีกเพียงแค่ก้าวเดียวจะกลายเป็นผู้ปกครองแห่งอัครเซียน ตอนอยู่เมืองหวางก็มีตำแหน่งที่สูงศักดิ์อย่างมาก ลูกศิษย์ของปรมาจารย์อี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน
เย่เหวยอย่างนั้นหรือ
หลู่เฟิงคิดอะไรออกมาได้ สายตาแวบความเย็นชาขึ้นมา จึงกวาดสายตาไปยังเย่เหวยที่อยู่ด้านข้าง เย่เหวยก็เข้าใจว่าเรื่องราวได้เลวร้ายแล้ว จึงหันไปทางหลู่เฟิง ดวงตาของทั้งสองที่จ้องมองกันและกันเผยความปฏิปักษ์ หลู่เฟิงไม่คิดเลยว่าผู้ที่เพิ่งจะผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียน ก็คือเย่เหวยผู้ที่กลายเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ ผู้ที่ช่วยตระกูลเย่เอาไว้ ไม่คิดเลยว่าผ่านไปเพียงแค่3 ปี เจ้าคนไร้ค่าที่มีทะเลจิตสีชาติผู้นั้น เจ้าคนที่เขาดูถูก จะเติบใหญ่ขึ้นมากลายเป็นผู้ที่ประหารใจถึงเพียงนี้ นี่ทำให้ใจหลู่เฟิงได้รับการคุกคามอย่างร้ายแรง เย่เหวยปิดบังสถานะมาโดยตลอด ด้วยกลัวว่าหลู่เฟิงจะตระหนักขึ้นมาได้ ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาได้รับรู้มัน แต่เขาคิดแล้วคิดอีกในตอนนี้ ตัวเองได้กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนสามดาราแล้ว ยังมีอะไรที่ต้องกลัวอีกนั้นหรือ เมื่อรู้สึกได้ถึงความเป็นปฏิปักษ์มุ่งร้ายของหลู่เฟิง ในใจของเย่เหวยจึงเย็นชา แต่ในตอนนี้ต้องยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ สู้กันไปแล้วจะได้อะไร ความเป็นปฏิปักษ์ในดวงตาของทั้งสองคนแวบขึ้นมาชั่ววูบแล้วก็สงบลง
เอาละหลังจากที่เข้าพิธีจาริกแสวงบุญแล้ว พวกเจ้าทั้งสองจะกลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนอย่างแท้จริง
หลังจากที่จั่วซิวหมิงเชิญผู้เฒ่าทั้งสามที่ไม่ผ่านการทดสอบให้ออกไปจากห้องโถง จึงหันมามองเย่เหวยและหลู่เฟิงด้วยรอยยิ้ม สายตาของเขามองผ่านหลู่เฟิงไปแล้วไปหยุดที่ร่างของเย่เหวย เห็นได้ชัดเจนเลยว่าในใจของจั่วซิวหมิงหลู่เฟิงผู้น่าพิศวงในตอนแรกเทียบกับเย่เหวยไม่ได้เลย
ระดับความสำคัญของพิธีการจารึกแสวงบุญพวกเจ้าน่าจะรู้ดี ข้าคงไม่ต้องพูดให้มากความใช่หรือไม่
จัวซิวหมิงมองเย่เหวยใบหน้ามีรอยยิ้ม ถามขึ้นอย่างใจดี
ขอรับ
เย่เหวยพยักหน้า เขาฝึกฝนกับปรมาจารย์อี้มาถึง3 ปี ไม่ใช่มือใหม่ไร้ประสบการณ์ เขารู้ดี มีเพียงผู้ที่ผ่านพิธีการจารึกแสวงบุญ จึงจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนได้ ต่อให้พลังเนียนแข็งแกร่งกว่านี้ หรือความสอดคล้องกับอัครเซียนสูงกว่านี้ แม้แต่การหยั่งรู้ทางวิญญาณที่เฉียบคมยิ่งกว่านี้ ก็ยังไม่ใช่ปรมาจารย์อัครเซียน มีเพียงผู้ที่ผ่านพิธีการจารึกแสวงบุญ ได้เชื่อมโยงเข้ากับท่านนักบุญ และเพิ่มกระแสความคิดแห่งเซียน จะทำให้พลังเนียนของปรมาจารย์อัครเซียนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก มีอำนาจกดดันควบคุมอย่างรุนแรง ต่อทั้งสัตว์อสูรหรือเผ่ามาร เพราะพรสวรรค์ของเผ่ามารและสัตว์อสูรมีปัญหา พลังของพวกมันจึงสามารถบดขยี้ผู้แข็งแกร่งเผ่ามนุษย์ ในระดับเดียวกัน หรือแม้แต่ยังสามารถเข่นฆ่าผู้แข็งแกร่งเผ่ามนุษย์ที่มีพลังสูงกว่า แต่ไม่รวมปรมาจารย์อัครเซียนผู้เป็นกลุ่มคนพิเศษในเผ่ามนุษย์ ปรมาจารย์อัครเซียนสามารถหยุดยั้งเผ่ามารและสัตว์อสูรในระดับเดียวกันได้ ทั้งยังสามารถฆ่าเผ่ามารและสัตว์อสูรที่มีระดับสูงกว่าได้ด้วยเช่นกัน เพราะพลังเนียนของปรมาจารย์อัครเซียนไม่เหมือนกับพลังเนียนของคนทั่วไปที่เพิ่มกระแสความคิดแห่งเซียนเข้าไป หลังจากที่ผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียน สิ่งแรกที่จะต้องทำคือจารึกแสวงบุญ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการจารึกแสวงบุญแล้ว พลังเนียนที่ไร้สสารจะควบแน่นกลายเป็นภาพเงาของ 72 สำนักเซียน ท่านนักบุญเป็นผู้ก่อตั้ง 72 สำนักเซียนด้วยตัวเอง อัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาลที่ไม่อาจจินตนาการได้ ภายใต้การควบคุมของภาพเงาสำนักเซียน พลังของเผ่ามารและสัตว์อสูรจะอ่อนแรงลง ปรมาจารย์อัครเซียนที่มีพลังสูงยิ่งขึ้น ภาพเงาสำนักเซียนจะยิ่งเหมือนจริงมากขึ้น พลังในการทำลายเผ่ามารและสัตว์อสูรจะแข็งแกร่งมากขึ้น นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ตำแหน่งของปรมาจารย์อัครเซียนจึงได้สูงศักดิ์อย่างมาก
จำไว้ว่าในตอนที่จารึกแสวงบุญ จิตใจต้องมีความศรัทธาที่แน่วแน่ ห้ามมีความคิดฟุ้งซ่านเด็ดขาด
โจซิวหมิงมองเย่เหวยและหลู่เฟิง พูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมเล็กน้อย
อัญเชิญรูปบูชา
โจซิวหมิงตะโกนออกมาเบาๆ รูปนักบุญปรากฏขึ้นมากลางอากาศอีกครั้ง หลู่เฟิงรับรู้ถึงความสำคัญของพิธีการจารึกแสวงบุญดี ในตอนนี้ในใจของเขาไม่กล้าเหลือความคิดและฟุ้งซ่านอื่นๆเอาไว้ หลังจากที่จ้องมองเย่เหวยอย่างจะกินเลือดกินเนื้อแล้ว เขาก็เก็บความโกรธเกลียดที่มีต่อเย่เหวยไว้ส่วนที่ลึกในหัว สายตาที่มองรูปปั้นแกะสลักท่านนักบุญ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นไร้ความกังวล และมีศรัทธาเย่เหวยก็มองรูปปั้นแกะสลักท่านนักบุญอย่างศรัทธา
พลังแห่งกฎสวรรค์ชัดแจ้ง พลังชีวิตชั่วนิจนิรันดร์
จัวซิวหมิงสวดเบาๆให้กับหลู่เฟิงและเย่เหวย ด้วยอารมณ์ที่เคารพศรัทธา ทันใดนั้น รูปปั้นแกะสลักท่านนักบุญเกิดคลื่นกระเพื่อมไร้รูปร่างม้วนตลบ ในคลื่นกระเพื่อมนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตมหาศาล พรั่งพรูเข้าไปในทะเลจิตของเย่เหวยและหลู่เฟิง พร้อมกับเปลี่ยนแปลงพลังเนียนของทั้งสองคนทันที ตุ้ม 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 ด้านบนหัวของเย่เหวยและหลู่เฟิง พลังเงี่ยนค่อยๆก่อรูปร่างเป็นสิ่งก่อสร้างอันหรูหราอลังการ แต่เร้นลับยากแท้อย่างถึง ระฆังใหญ่ส่งเสียงเกรียวกราว เต็มไปด้วยลมปราณอันศักดิ์สิทธิ์มหาศาล เย่เหวยคือปรมาจารย์อัครเซียน3ดารา หลู่เฟิงคือปรมาจารย์อัครเซียน2ดารา เงาภาพสำนักเซียนที่อยู่บนหัวของเย่เหวย ชัดเจนกว่าของหลู่เฟิง และพลังเงี่ยนของเย่เหวยก็มีมากกว่าของหลู่เฟิงเล็กน้อย มีพลังกดดันต่อเผ่ามารและสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่านิดหน่อย
เจ้าหนู
ในตอนที่พลังเงี่ยนของเย่เหวยกำลังควบแน่นเป็นรูปร่าง สำนักเซียนในความลึกลับนั้น มีกระแสความคิดมากมายเข้ามาในทะเลจิตของเย่เหวย
คารวะท่านนักบุญ
เย่เหวยมองบุรุษวัยกลางคนอันมีปัญญาสูงส่งที่ปรากฏในทะเลจิตของตัวเอง
ไม่คิดเลยว่าจะได้พบกันไวถึงเพียงนี้ ในเมื่อเจ้าผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนแล้ว ก็ถือว่าเป็นคนในสายเลือดของข้าแล้ว เมื่อมีวาสนาต่อข้า ข้าจะให้ของขวัญเล็กๆชิ้นหนึ่งแก่เจ้า
ท่านนักบุญมองเย่เหวยใบหน้ามีรอยยิ้มแล้วชี้ไกลๆไปยังความว่างเปล่า
เจ้าหนูพยายามฝึกฝนเถอะ
น้ำเสียงของท่านนักบุญราวกับดังมาจากความว่างเปล่าอันไกลโพ้นที่ไร้ขอบเขต จากนั้นท่านนักบุญค่อยๆจางหายไปจากทะเลจิตของเย่เหวย
ของขวัญเล็กน้อยอย่างนั้นหรือ
เย่เหวยตาลุกวาวอย่างสงสัย ของขวัญเล็กๆจากท่านนักบุญจะต้องไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไป แต่เย่เหวยกลับไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆของตัวเองและไม่รู้ด้วยว่าของขวัญเล็กๆของท่านนักบุญคืออะไร แต่ที่เย่เหวยไม่รู้คือ ในเวลาเดียวกันกับที่ท่านนักบุญกล่าวว่าจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ ตรงระหว่างคิ้วของเขาปรากฏตราดอกบัวสีทองสว่างขึ้นมาหนึ่งดอก ตราดอกบัวสีทองนี้ไร้รูปร่าง เมื่อร่างของท่านนักบุญจางลงไป ตราดอกบัวสีทองก็แฝงตัวหายไปด้วยเช่นกัน ท่านนักบุญใช้วิชาเทพเซียนสร้างลักษณ์สรรพสิ่ง ให้กระแสความคิดกลายเป็นสรรพสิ่ง แล้วแพร่กระจายไปทั่วทั้งดินแดนแห่งเผ่ามนุษย์ หากไม่ใช่เพราะกระแสความคิดของเผ่ามารจากภายในเกล็ดสีดำชิ้นนั้น ต่อให้เย่เหวยจะแสดงพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งกว่านี้อีก10 เท่า ก็ไม่สามารถส่งสัญญาณถึงท่านนักบุญได้ เกล็ดสีดำชิ้นนั้นของผู้เฒ่าเผ่ามารถึงแม้จะทำให้อนาคตของเย่เหวยมีวิกฤตเพิ่มขึ้นมาก แต่เพราะเป็นเช่นนั้นจึงทำให้เย่เหวยได้รับประโยชน์ในความโชคร้ายสองครั้งสองคราที่เขาสามารถส่งสัญญาณปลุกท่านนักบุญได้ ครั้งที่หนึ่งส่งสัญญาณปลุกท่านนักบุญ ทำให้ท่านนักบุญออกโรงช่วยทำลายแผนชั่วของบรรพชนมารเกรทมิน ครั้งที่สองส่งสัญญาณปลุกท่านนักบุญ ท่านนักบุญกล่าวว่าได้มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆแก่เย่เหวย แน่นอนว่าในตอนนี้เย่เหวยยังไม่รู้ว่าของขวัญเล็กน้อยนั้นคืออะไร
เอาละสิ้นสุดพิธี
ตามเสียงของจูซิวหมิงที่ตะโกนขึ้นมาเบาๆ คลื่นกระเพื่อมไร้รูปร่างบนรูปปั้นแกะสลักท่านนักบุญได้หายไป พลังเงี่ยนของหลู่เฟิงและเย่เหวย ควบแน่นก่อรูปร่างเป็นเงาภาพสำนักเซียน พร้อมกระแสความคิดแห่งเซียน อันทรงพลังมากมาย ตอนที่ 142 บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีโจซิวหมิงส่งตราบัญชาให้กับเย่เหวยและหลู่เฟิงคนละชิ้น
ข้าคือปรมาจารย์อัครเซียนแล้ว
เย่เหวยรับตราบัญชาซึ่งเป็นตัวแทนสถานะของปรมาจารย์อัครเซียนมาจากโจซิวหมิง สถานะของปรมาจารย์อัครเซียนสูงศักดิ์เพียงใดนะหรือ สถานะนี้สูงศักดิ์ยิ่งกว่าผู้นำตระกูลของสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองชิงเหยว แม้แต่เจ้าเมืองชิงเหยวยังต้องปฏิบัติอย่างนอบน้อม
น้องเล็กเย่เหวยมีเวลาคุยกันหน่อยหรือไม่
โจซิวหมิงตบไหล่เย่เหวยมองเย่เหวยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเย่เหวยมีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นหนึ่งในซีเสินจงแห่งมลรัฐชิงเขาจึงต้องพูดคุยกับเย่เหวยเสียหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของซีเสินจง การกลายเป็นซีเสินจงมีแต่ข้อดีมากมายในตอนที่กลายเป็นซีเสินจงอย่างน้อยๆตำแหน่งสถานะในมลรัฐชิงนี้จะสูงศักดิ์หาได้เปรียบ
ผู้ดูแลโจเกรงใจเกินไปแล้ว เย่เหวยถือเป็นเกียรติอย่างมาก
เย่เหวยยิ้มยังแสดงท่าทางอ่อนน้อมโจซิวหมิงคือผู้ดูแลของกาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งเมืองหนิง เขามีใจจะทำความคุ้นเคยกับตัวเองแล้วตัวเองจะกล้าปฏิเสธได้อย่างไร
ฮ่าฮ่าน้องเล็กเย่เหวยไปกันตามข้าไปชั้นสอง
ผู้ดูแลพาเย่เหวยออกจากห้องโถงแล้วพาขึ้นไปชั้นสองของภาคีปรมาจารย์อัครเซียน เย่เหวยและโจซิวหมิงเดินจากไปโดยไม่สนใจหลู่เฟิง ต่อให้โจซิวหมิงโง่กว่านี้เขาก็รู้สึกได้ว่าระหว่างเย่เหวยและหลู่เฟิงเป็นปรปักษ์กัน ตอนนี้มันง่ายมากที่จะเลือกฝ่ายและแน่นอนว่าเขาเลือกที่จะอยู่ข้างเย่เหวยถึงแม้พรสวรรค์ของหลู่เฟิงไม่เลวเลยทีเดียวแต่จะเทียบกับเย่เหวยได้อย่างไรกันล่ะ เย่เหวยซึ่งมีอายุเท่านี้ได้กลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จถึงเพียงนี้ราวกับว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะกลายเป็นคนใหญ่คนโตที่ชื่อดังก้องหลู่เฟิงยืนอยู่อย่างลำพังในห้องโถงมองด้านหลังของเย่เหวยและจูซิวหมิงที่เดินจากไปในดวงตาปรากฏความเลือดเย็นราวกับงูพิษ
ฮือฮือเย่เหวย เจ้าทำดีมากฝากไว้ก่อนเถอะ
หลู่เฟิงกำตราบัญชาที่เป็นตัวแทนสถานะปรมาจารย์อัครเซียนของตัวเองไว้แน่นใบหน้าอึมครึมจนน่ากลัวสะบัดแขนเสื้ออย่างรุนแรงแล้วก้าวเท้ายาวๆออกไปจากห้องโถงณชั้นสองของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนภายในห้องที่หรูหราโออาห้องหนึ่งโจซิวหมิงและเย่เหวยนั่งตรงข้ามกัน
น้องเล็กเย่เหวยเจ้าและหลู่เฟิงมีความขัดแย้งกันงั้นหรือ
โจซิวหมิงรินชาให้เย่เหวยแก้วหนึ่งด้วยตัวเองแล้วไถ่ถามอย่างไม่ได้ใส่ใจ
ขอรับ
เย่เหวยพยักหน้า3 ปีก่อนตระกูลตู้โจอูจิงจินแห่งป้อมปราการ ตงเฮ่อผู้นำการค้าแห่งหลิงเหอสามกลุ่มอำนาจร่วมมือกันมากดดันตระกูลเย่วางแผนจะฮุบที่ดินบรรพชนที่หุบเขาเหนือของตระกูลเย่จอมบงการที่อยู่เบื้องหลังคือหลู่เฟิง หากปรมาจารย์อี้ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยไม่แน่ว่าตระกูลเย่ต้องพินาศจนคนในตระกูลกระจัดกระจายไป
หลู่เฟิงและมู่คุนที่อยู่เบื้องหลังของเขาไม่น่าจะเป็นปัญหา
เมื่อเห็นเย่เหวยพยักหน้าจัวซิวหมิงกลับขมวดคิ้วพูดอย่างเป็นกังวลเล็กน้อยว่า
แต่ดูเหมือนว่ามารดาของหลู่เฟิงคือคนของตระกูลหลู่ซื่อจงแห่งมลรัฐชิง เมื่อก่อนตระกูลหลู่ซื่อจงไม่รับรองหลู่เฟิงแต่ในครานี้หลู่เฟิงผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนแล้วได้รับขนานนามปรมาจารย์อัครเซียนสองดาราตระกูลหลู่ซื่อจงจะต้องรับรองหลู่เฟิงเป็นแน่หากคนของตระกูลหลู่ซื่อจงแห่งมลรัฐชิงต้องการจัดการกับเจ้าเรื่องนี้คงจะยุ่งยากขึ้นตระกูลหลู่ซื่อจงคือหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งมลรัฐชิงในตระกูลมีผู้แข็งแกร่งกุยหยวนมากกว่าหนึ่งคนอีกอย่างเบื้องหลังยังเกี่ยวพันกันกับตระกูลหวางอีกด้วย
จัวซิวหมิงมองเย่เหวย น้ำเสียงที่พูดออกมาค่อนข้างจริงจัง
ดังนั้นเจ้าควรจะพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับหลู่เฟิงโดยตรง ความหวังในภายหน้าของเจ้าไม่มีที่สิ้นสุด รอให้เจ้ามีตำแหน่งที่แน่นอนแล้วค่อยจัดการหลู่เฟิงก็ยังไม่สาย
เป็นถึงผู้ดูแลของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งเมืองหนิง จัวซิวหมิงจึงไม่มีปรมาจารย์มู่ผู้อยู่เบื้องหลังของหลู่เฟิงในสายตาเลยแต่คนใหญ่คนโตอย่างตระกูลหลู่ซื่อจง เขากลับไม่กล้ามองข้าม
ขอบคุณผู้ดูแลจั่วที่ชี้เตือน
เย่เหวยผงกหัวอย่างรู้สึกขอบคุณหลู่เฟิงผู้นั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคามอะไรความกังวลเพียงหนึ่งเดียวของเย่เหวยคือ ตระกูลหลู่ซื่อจงจะลงมือกับตระกูลเย่หรือไม่ การเผชิญหน้ากับคนใหญ่คนโตเฉกเช่นตระกูลหลู่ซื่อจงต่อให้ได้รับนามปรมาจารย์อัครเซียนสามดาราในใจของเย่เหวยยังคงไม่มีความมั่นใจเลย
เจ้าอย่าเพิ่งกังวลจนเกินเหตุหากเจ้าถูกจัดอยู่ในอันดับซีเสินจงแห่งมลรัฐชิงตระกูลหลู่ซือจงคงไม่กล้าแตะต้องเจ้าแม้แต่น้อย
จัวซิวหมิงมองเย่เหวยพูดเข้าประเด็นหลักเกี่ยวกับซีเสินจงที่เขาพาเย่เหวยมาชั้นสองก็เพราะต้องการคุยกับเย่เหวยเรื่องซีเสินจง
ซีเสินจงแห่งมลรัฐชิงงั้นหรือขอรับ
เย่เหวยได้ยินปรมาจารย์พูดถึงซีเสินจงแห่งมลรัฐชิงนั่นคือ7คนในวัยเยาว์ที่มีพรสวรรค์แข็งแกร่งมากที่สุดของภาคีปรมาจารย์แห่งมลรัฐชิงรับการคุ้มครองจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมลรัฐชิง ที่ต้านทานเผ่ามารและสัตว์อสูรทุกจักรวรรดิทุกมลรัฐจะปฏิบัติด้วยสิทธิพิเศษต่ออัจฉริยะรุ่นเยาว์เหล่าตระกูลมีชื่อต่างๆไม่สามารถเข่นฆ่าหรือรังแกอัจฉริยะเหล่านี้ง่ายๆไม่เช่นนั้นจะต้องถูกลงโทษอย่างร้ายแรงหรือแม้แต่ถูกฆ่าล้างบางตระกูล
ด้วยความสามารถและพลังของเจ้าการที่จะได้ตำแหน่งซีเสินจงไม่น่าจะมีปัญหา
จัวซิวหมิงพูดพร้อมหัวเราะเห่อเสียงดังพูดอย่างล้อเล่น หากปรมาจารย์อัครเซียนสามดาราที่อายุ16ปีไม่มีคุณสมบัติที่จะถูกจัดอันดับเป็นซีเสินจงแล้วก็แล้วใครกันที่จะมีคุณสมบัติล่ะแม้แต่ท่านเคอไปผู้ยิ่งใหญ่ ยังผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนตอนอายุ18ปี เย่เหวยทำลายสถิติของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมลรัฐชิงพรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้คงไม่มีปัญหาที่จะได้รับการจัดอันดับเป็นซีเสินจง
ข้าจะเป็นได้จริงๆงั้นหรือ
เย่เหวยใจเต้นตึกตักหากตัวเองได้มีชื่อเป็นซีเสินจงแห่งมลรัฐชิง ตระกูลหลู่ซื่อจงคงไม่กล้าที่จะลงมือกับตัวเอง
แน่นอน
จัวซิวหมิงพยักหน้าอย่างแรง พูดอย่างเด็ดขาด
น้องชายเย่เหวย เจ้ากรอกข้อมูลลงไปเสียหน่อย อีกไม่นานท่านปรมุขจะนำข่าวของเจ้า ส่งผ่านไปยังภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมลรัฐชิง มันจะสิ้นสุดในเร็วไว แต่ท้ายที่สุดจะต้องใช้เวลาประมาณ1 เดือน ในการยืนยันการเป็นซีเสินจง ซีเสินจงจะสื่อถึง7คน ที่มีพรสวรรค์อัครเซียนแข็งแกร่งที่สุดในมลรัฐชิงของพวกเรา เรื่องนี้จะต้องรายงานไปยังสำนักเซียน
ขอรับ ข้าเข้าใจแล้ว
เย่เหวยพยักหน้า แล้วรับแบบฟอร์มแผ่นหนึ่งมาจากจูซิวหมิง เขาตั้งใจเขียนมัน ถึงแม้จะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะได้รับนามของซีเสินจงหรือไม่แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย
นี่คือบัญชาศักดิ์อัครเซียน เป็นตัวแทนสถานะของปรมาจารย์อัครเซียน ทุกคนข้าจะไปบอกกล่าวแก่ท่านประมุขก่อน ให้ท่านประมุขนำคุณสมบัติของเจ้า ส่งไปยังภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมลรัฐชิง
เย่เหวยฝึกฝนกับปรมาจารย์อี้ถึง3 ปี เขาจึงรู้จักบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน วิง เย่เหวยยื่นมือออกไป พลังเนียนควบแน่นรวมกันที่ปลายนิ้วมือ แล้วจิ้มเบาๆบนบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน เมื่อฝ่ามือของเย่เหวยแต่ลงไปบนบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน ก็ประทุแสงแวววาวระยิบขึ้น จากนั้นมีสตรีที่มีรูปลักษณ์ดึงดูดใจปรากฏที่เบื้องหน้าสายตาของเย่เหวย สตรีนางนั้นแต่งกายชุดกระโปรงผ้าไหมสีขาว ร่างกายกระพือปีกลอยอยู่กลางอากาศราวกับเป็นเทพธิดา อวัยวะทั้งห้าบนใบหน้าช่างงดงามโดดเด่น เป็นดั่งผลงานชิ้นเอกจากฟากฟ้าก็ไม่ปาน
ปรมาจารย์อัครเซียนเย่เหวยที่เคารพ สวัสดี ข้าคือตัวแทนของภาคีปรมาจารย์อัครเซียน ยินดีต้อนรับเจ้าที่ได้เข้าร่วม
ร่างเงาของสตรีนั้นมองเย่เหวยด้วยรอยยิ้ม สายตาของนางเผยความแปลกใจไม่น้อย เย่เหวยยังอายุน้อยนัก วัยละอ่อนเพียงนี้กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน ช่างยอดเยี่ยมเสียจริงๆ ในตอนที่เข้าพิธีการจารึกแสวงบุญ ข่าวสารทุกอย่างของเย่เหวย ถูกส่งไปที่สำนักเซียนเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลอกลวงปรมาจารย์อัครเซียนได้
ปรมาจารย์เย่ นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านใช้บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัคราเซียน ด้วยหน้าที่ของข้า ข้าจึงขออธิบายเสียหน่อย ถึงวิธีการใช้ต่างๆของบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน ก่อนอื่น ท่านสามารถใช้คุณค่าคุณูปการในการซื้อทัตถิมิลักขะวิชาเทพเซียน วิชายุทธยาตันชนิดต่างๆ พืชสมุนไพร กระดาษศักดิ์สิทธิ์ในการเขียนขดม้วนเซียน เลือดมาร สัตว์อสูร ราชรถ หรือแม้แต่ข้อมูลสมบัติที่หาได้ยาก ใบอนุญาตเคลื่อนกองทัพพิทักษ์ขนาดเล็กเป็นต้น ผ่านทางบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน ขอเพียงให้ท่านมีคุณค่าคุณูปการที่เพียงพอ ก็จะสามารถใช้มันในการสั่งซื้อสิ่งของที่ท่านต้องการได้ทั้งหมด ในตอนที่ท่านยืนยันการสั่งซื้อ ขอเพียงอยู่ภายในดินแดนของมนุษย์ ของจะส่งถึงภายใน 12 ชั่วยาม
ร่างเงาสตรีมองเย่เหวย พูดด้วยรอยยิ้มที่สวยงามอ่อนหวาน
อีกอย่างหากท่านมีปัญหาที่ไม่เข้าใจแล้วก็ท่านสามารถนำปัญหาของท่านมาเขียนไว้บนแร่หยกหมื่นปริศนาผ่านทางบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนได้โดยตรง แน่นอนว่าท่านสามารถให้ปรมาจารย์อัครเซียน10ดาราจำนวนหนึ่ง หรือแม้แต่ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนชี้แนะท่านโดยตรง แต่ท่านต้องมีคุณค่าคุณูปการหรือค่าความดีที่เพียงพอ แต่แน่นอนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต่อให้มีคุณค่าคุณูปการที่เพียงพอ ก็ไม่อาจซื้อได้ น้ำแต่ละระดับจะมีเงื่อนไขที่แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น หากท่านต้องการใบคำร้องขอเคลื่อนทัพกองทัพพิทักษ์ ไม่เพียงแค่ต้องการคุณค่าคุณูปการ10 หมื่น ศักดิ์ในตำแหน่งของท่านจะต้องเป็น ปรมาจารย์อัครเซียน10ดารา จึงจะสามารถทำได้
สตรีมีน้ำเสียงที่นุ่มนวล รอยยิ้มหวานหยาดเยิ้ม เย่เหวยก็ฟังอย่างตั้งใจ ถึงแม้เขามองดูปรมาจารย์อี้ ใช้บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนอยู่บ่อยครั้ง แต่เขากลับไม่ได้ลองเล่นกับมันเลย
วิธีการที่จะได้คุณค่าคุณูปการมีมากมาย หลักๆเลยสามารถแบ่งออกเป็น3วิธี วิธีการที่1 ตอบคำถามบนแร่หยกหมื่นปริศนา จะได้รับคุณค่าคุณูปการจากผู้ถามเป็นของรางวัล วิธีการที่2 บรรลุวิชาเทพเซียนให้สมบูรณ์ คิดค้นวิชาเทพเซียน หากท่านยินยอม ที่จะมอบคุณูปการวิชาเทพเซียนที่ท่านคิดค้น และวิชาเทพเซียน ที่ท่านได้บรรลุให้สมบูรณ์แด่สำนักเซียนท่านจะได้รับคุณค่าคุณูปการ ที่มีมูลค่าหาใดเปรียบ วิธีการที่3 ฆ่าสัตว์อสูรเผ่ามาร และมอบวัตถุดิบร่างสัตว์อสูรและคุณูปการเลือดมารของเผ่ามาร
สตรีนางนั้นนำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแจกแจงให้เย่เหวยฟัง ตามการแนะนำของสตรีนางนั้น อารมณ์บนใบหน้าของเย่เหวยยิ่งประหลาดใจมากขึ้น บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนประโยชน์ครอบคลุมกว้างขวาง ผลที่ได้มีนับไม่ถ้วน ลมปราณแห่งจิตวิญญาณของปรมาจารย์อัครเซียนทุกคนแตกต่างกัน ลมปราณแห่งจิตวิญญาณเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถซื้อสิ่งของผ่านทางบัญชาศักดิ์อัครเซียน ตัวเองสามารถปลดเปลื้องหน้าที่ ยอมรับหน้าที่ หรือแม้แต่ส่งเสียงผ่านทางบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน
น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ภาคีปรมาจารย์อัครเซียน สำนักเซียน สมกับเป็นสิ่งที่ท่านนักบุญเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น เกินกว่าที่จินตนาการมาก
เย่เหวยตรวจเช็คข่าวสารอื่นๆในบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน จากการมองดูคร่าวๆของเย่เหวย ในที่สุดเย่เหวยก็เข้าใจว่าเพราะเหตุใด ตำแหน่งปรมาจารย์จึงสูงศักดิ์ในเผ่ามนุษย์ ตำแหน่งของปรมาจารย์อัครเซียนสูงส่ง ไม่ใช่แค่เพราะปรมาจารย์อัครเซียนสามารถบรรลุวิชาเทพเซียนให้สมบูรณ์ คิดค้นวิชาเทพเซียน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ปรมาจารย์อัครเซียนคือพลังหลักที่สำคัญในการฆ่าเผ่ามารและสัตว์อสูร เพราะพลังเนียนของปรมาจารย์อัครเซียนสามารถหยุดยั้งเผ่ามารและสัตว์อสูรได้ ในกองทัพของมนุษย์ไม่สามารถขาดสมาชิก ที่เป็นปรมาจารย์อัครเซียนในการต่อสู้กับสัตว์อสูรหรือสู้กับเผ่ามาร ในแต่ละครั้งเหล่าปรมาจารย์อัครเซียนจะเป็นกองทัพหน้าสุดคอยปกป้องเผ่ามนุษย์ ตำแหน่งของปรมาจารย์ต้องแลกมาด้วยชีวิต
ปรมาจารย์อัครเซียนคือผู้ฝึกฝนด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ฝึกฝนทั้งหลาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิชาเทพเซียน การพัฒนาหรือแม้แต่อาวุธแห่งชีวิตของตัวเองหนึ่งชิ้น อาวุธแห่งชีวิตของตัวเองไม่ได้หมายถึงทัตถิมิลักขะ แต่เป็นอาวุธที่เหมาะสมกับตัวเอง สามารถแบกรับน้ำหนักของวิชาเทพเซียนที่ตัวเองร่ายได้ หรือแม้แต่พลังของวิชาเทพเซียนเพิ่มพูนพลัง ถึงแม้ทัตถิมิลักขะจะแข็งแกร่ง แต่วิชาเทพเซียนที่อยู่ภายในได้ถูกกำหนดไว้แน่นอน ไม่มีที่ว่างให้พัฒนาขึ้น สำหรับผู้ฝึกฝนธรรมดาทั่วไปแล้ว ทัตถิมิลักขะสำคัญถึงขีดสุด แต่สำหรับผู้แข็งแกร่งระดับหัวกะทิ อาวุธแห่งชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเองหนึ่งชิ้นสำคัญยิ่งกว่า
บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนประโยชน์ครอบคลุมกว้างขวาง มีประสบการณ์ของผู้แข็งแกร่งของผู้อาวุโสเป็นจำนวนมาก ข่าวคราวเหล่านี้ส่วนใหญ่ สามารถตรวจสอบดูได้ง่ายๆ และมีบ้างที่ต้องจ่ายด้วยคุณค่าคุณูปการที่ค่อนข้างสูง ตอนนี้เย่เหวยยังไม่มีคุณค่าคุณูปการ จึงทำได้เพียงดูข่าวคราวที่ไม่ต้องจ่ายคุณค่าคุณูปการ ถึงแม้ข่าวสารเหล่านี้จะไม่ต้องใช้คุณค่าคุณูปการ แต่สำหรับเย่เหวยที่เป็นดังมือใหม่ ผู้เพิ่งผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียน ข่าวสารนี้จึงมีประโยชน์ เปิดโลกทัศน์ใหม่ ให้แก่เย่เหวย ทำให้เย่เหวยเข้าใจถึงความรู้ที่ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่สามารถจับต้องได้ อย่างเช่น อาวุธแห่งชีวิตของตัวเอง ปรมาจารย์อี้ไม่เคยพูดกับเขาเรื่องนี้มาก่อน เพราะเมื่อก่อนพลังของเย่เหวยอ่อนแอเกินไป
มีคุณค่าคุณูปการก็สามารถยกระดับการพัฒนาวิชาเทพเซียน อาวุธแห่งชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น
เย่เหวยมองดูคำพูดจากประสบการณ์ของผู้อาวุโสท่านหนึ่ง จึงพยักหน้าอย่างชื่นชม
อย่างทัตถิมิลักขะกฎม้วนเซียน และอื่นๆต่างเป็นของนอกกาย พลังของตัวเองถึงจะเป็นรากฐาน นอกจากการพัฒนาและวิชาเทพเซียนแล้ว อาวุธแห่งชีวิตของตัวเอง คือพลังส่วนหนึ่งของตัวเองเช่นกัน
จบตอนที่ 142 โปรดติดตามตอนต่อไป